แล้วมาดูบทสรุปอันสุดแสนจะเร้าใจในศึกดวลเทพระหว่าง Roy กับฉี่เฉียงๆพลัง578ล้านเจอกับ540ล้านศึกดวลที่ต้องบอกเลยว่าโอ้โห meta ฟูบุกิเผายับเผาจริงทุบแล้วทุบอีกนะผู้ชม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูศึกดวลมันศึกดวลเดือดศึกดวลเน้นในศึกดวลเทพประจำสัปดาห์นี้กันครับทั้งฝั่ง Roy ครับเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับมาตรงนี้นะฮะ meta ฟูบุกิเข้ามานี่แม่งช่างสะเดาเร้าใจระยำใจจริงๆเลยครับเผายับเผาจริงกัดกร่อนแล้วกัดกร่อนอีกโอ้โหแหม meta นี้ เจอกับฉี่เฉียงๆด้านขวามือครับพลัง540ล้านครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูจัดเต็มฟูบุกิใน meta นี้กันเลยดีกว่าว่าฟูบุกิ6ดาวของ Roy นี่มันสะเดาเร้าใจขนาดไหนนะครับแล้วมาต่อยจังหวะนี้โอ้โหหมัดนี้400ล้านแล้วก็ไล่ ulti สวนเกิดมาจังหวะนี้โอ้โห ดอกนี้ต่อยกันแบบเน้นๆแบบแน่นๆครับ โอเคครับมาตรงนี้ครับไล่ในเม skill ครับทางฝั่งซอมบี้แมนครับมาไล่ความเร็วครับแล้วดูครับถึงเวลาแล้วมาครับทางฝั่ง Roy เปิดก่อนครับราชาซีฟู้ดหมัดนี้แบบเน้นๆโอ้ย590ล้านครับ590ล้าน damage ครับแล้วฟูบุกิครับมาแล้วพายุไซโคลนสาด skill มาโอ้โหแล้วติดกัดกร่อนรัวๆเลยนะโอ้โหระเบิด damage แบบกัดกร่อนรัวๆกัดกร่อนเน้นๆครับใน meta นี้ครับโอ้โหฟูบุกินี่ถือว่าเป็นตัวสำคัญนะในการที่จะมาแจก debuff ครับกัดกร่อนพายุเนี่ยให้กับตัวละครทางฝั่งของ Roy เนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะวัดตัวฟูบุกิเลยนะว่าโอ้โหใครกัดกร่อนแรงแล้วดูครับโอ้โหกัดกร่อน damage เด้งมาทีโล่ขึ้นไปเลยครับทางฝั่งราชาซีฟู้ดของฉี่เฉียงๆครับโล่ขึ้นแล้วนะครับโดนกัดกร่อนของ Roy ไปครับฟูบุกิดอกนี้แม่งสะเดาเร้าใจจริงๆครับมาจังหวะนี้ครับถึงดู ยุงจิ้มดอกหนึ่งเต็มเต็มหน้าแต่ว่า skill damage ไม่พอเนื่องจากว่าลูกไฟไม่มีอะ มาครับเลยมาดูคมดาบกันครับว่าคมดาบทางฝั่งของ Roy นี่จะแทงหนามตำตีนนี่จะแรงขนาดไหนครับแล้วหนามตำตีนโอ้โห200ล้านครับแต่ว่ายังไม่มีตัวร่วงครับแต่ดูครับตรงนี้ meta ซอมบี้แมนก็ยังได้เปรียบอยู่นะครับตรงนี้โล่ขึ้นกันรัวๆครับแต่ว่าไม่มี skill ใช้นะครับลูกไฟไม่พอใช้ครับต่อให้ไม่มี animate skill ในการไล่โจมตีของแฟนประกายแสงครับแต่ใน meta นี้ฟูบุกิก็ยังวัดกันที่กัดกร่อนโอ้โหมาครับ โอ้โหดอกนี่ครับสังเกตดูเมื่อกี้ครับเคลื่อนไหวทีหนึ่งโอ้โหโล่ขึ้นเลยครับโล่จางครับเป็นละลายเป็นน้ำครับเจอกัดกร่อนฟูบุกิแล้วหมัดนี้โอ้โหเพื่อเธอมาทีราชาซีฟู้ดหมัดนี้ต่อยมา 2,000 ล้านครับโอ้โห บ้าไปแล้วครับ จังหวะนี้ต่อยทีเสียงหลงเลยฮะตรงนี้โอ้โหราชาซีฟู้ดครับ จากทางฝั่งฉี่เฉียงๆครับหมัดนี้เพื่อเธอครับ 2,000 ล้านครับ แล้วมาสวนอีกหนึ่งทีโอ้โหโล่ขึ้นกระจุยครับโอ้โห meta นี้ครับ มันเป็น meta ละลายโล่อย่างแท้จริงครับเพราะว่าตรงนี้นี่ทั้งกัดกร่อนก็แรงทั้งราชาซีฟู้ดไล่ต่อยโล่หายแรงแล้วดูกัดกร่อนระเบิดแตกไปอีกหนึ่งทีครับโอ้โห โล่ขึ้นกันกระจุยกระจายครับ meta ตอนนี้นี่ตัวของ โกเคสึนี่กลับมามีบทบาทครับเพราะว่าราชาซีฟู้ดนี่หมัดมันช่างแรงจริงๆครับโอ้โหโล่นี่เป็นละลายเป็นน้ำครับนี่โล่เด็กคอเด็กเวล10นะฮะละลายเป็นน้ำขนาดนี้ครับคิดดูว่าจะคอเวล1คอเวล4นี่โอ้โหสะเดาขนาดไหนครับแล้วดาบปากตีนมาหนึ่งทีหายไป2ตัวครับทางฝั่งนี้ Roy ครับ animate skill ชี้บาบบอมมาดอกนี้ไม่เข้าอยู่แล้วครับและไม่มีลูกไฟในการใช้ด้วยครับตรงนี้วัดกันที่กัดกร่อนครับใครกัดกร่อนแรงกว่ากัดกร่อนเยอะฟุบุกิใครสะเดาเร้าใจกว่าใครแรงกว่าก็ได้เปรียบกันไปดูครับมาตรงนี้ฮะใน meta ตอนนี้นี่โอ้โหพายุนี่แบบ กัดแตกรัวๆเลยนะครับเพราะว่าใน meta นี้นี่ skill ศาสตร์กันไม่ค่อยมีครับวัดกันที่ passive ของฟูบุกิเท่านั้นครับภายในเดือนนี้นะโอ้โหแล้วดูว่าเรียบร้อยครับผมเคลื่อนไหวทีจบทีก็ระเบิดแตกระเบิดแตกครับท่านผู้ชมครับ มาตรงนี้ระเบิดแตกหนึ่งทีโอ้โห phase ที่3เริ่มเกมมานี่ฟูบุกิทางฝั่งฉีเฉียงเฉียงครับโอ้โหหายไปเลยครับแล้วขึ้นมาก็งงอีกหนึ่งทีแล้วก็หายไปแล้วหายรัว จังหวะนี้ครับแล้วก็ทางฝั่งราชาซีฟู้ของ Roy นี่แตกเหมือนกันครับโดนกัดก่อนจากฟูบุกิโอ้โห แหนทางฝั่ง Roy นี่เจอฉีเฉียงเฉียงนี่ค่อนข้างตึงมือพอสมควรครับไล่กันกลัดก่อนไล่กันละนาวแล้วนี่ล่วงไปอีกแล้วครับโอ้โห ล่วงกันรัวล่วงกันเน้นๆล่วงกันจัดจ่าครับให้เห็นเต็มเต็มตาครับโอ้โหใน meta นี่เรียบร้อยเลยครับผมเป็นทางฝั่ง Roy ครับเก็บชัยชนะไปในรอบนี้ครับโอ้โห577ล้านครับต่อมาครับเจอกันในรอบชิงชนะเลิศครับ Roy ครับเจอกับกาโร่ครับพลัง527ล้านครับเมื่อกี้เจอฉีเฉียงเฉียงครับอันนี้เจอกับฉีตรงๆนะฮะจังหวะนี้ครับโอ้โห พลัง527ล้านครับมาดูกันว่าพลังกัดกร่อนของฟุบุกิแม่งจะแพงฤทธิ์ขนาดไหนครับสังเกตดูนะฮะว่าแพ้ไม่ได้เดินนะมองตาแล้วล้มเหมือนโดนฮาคิราชันครับโอ้จังหวะนี้อะไรครับเนี่ยโอ้โห meta นี้แหมมองตาก็รู้ใจมองตาเธอก็กินเลือดฉันทิ้งไปแล้วโลกกูหายไปแล้วโอ้โหงงๆเหมือนโดนฮาคิอะดูว่าจังหวะนี้ครับแล้วก็ไล่ต่อยมาตรงนี้โอ้โห มันไล่ ulti ไปหนึ่งทีครับทางฝั่งราชาซีฟู้ดแล้วแมงต่ออีกหนึ่งหมัดต่ออีกหนึ่งหมัดโอ้โห800ล้านครับ โอ้โหใน meta นี้ครับ แม่ต่อย burn โล่ไม่พอแม่งโดนฟุบุกิพายุไซโครนมาอีกหนึ่งดอกครับโอ้โหไม่ต้องยืนกันแล้วโอ้โห meta นี้ครับโล่ละลายเป็นน้ำครับจ้องตาวัดกันฮาคิใครแข็งกว่าครับฮาคิใครแข็งกว่าคนนั้นชนะไปฮะ โอ้โหดอกนี่ครับโอ้โหเดี๋ยวดู damage แม่ง burn debuff มารัวๆเป็นแถวคุณมองไม่ทันนะ สังเกตดูเมื่อกี้ damage มันซ้อนกันมัน 4-5 แถวโอ้โหเย็ดเป็ดโอ้โหแม่งเข้าสะเดาเร้าใจลาบเป็ดนครสวรรค์โอ้โห แม่มึง damage มึงเป็นตับอะโอ้ damage มันตับโอ้โหระเบิดทีนี่เป็นตับ โอ้โหเป็นตับจริงๆอะโอ้ meta นี้ครับ วัดกันที่พลังฮาคิล้วนๆครับโอ้โหดูครับเราโอ้โห จบแมตช์หนึ่งทีระเบิดทีแมตช์หนึ่งทีเคลื่อนไหวหนึ่งทีกดระเบิดกดระเบิดเวลาโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห meta นี้สาด skill ไม่ต้องครับจ้องตาปิบๆแล้วโดนกัดก่อนแล้วลัวโอ้โหดูครับใครมึงทนไหวอะ damage ใครแม่งกัดก่อนแรงกว่าครับแม่งก็ชนะไปอะดู meta นี้ครับฟุบุกิแม่งแผงฤทธิ์จริงๆครับแม่งสะเดาจริงๆอะ ความโหดฟุบุกิใน meta นี้แม่งโคตรสุดจริงๆมาครับ โอ้โหแล้วเริ่ม turn มา เปิดกัดก่อนก่อนเลยมึงโอ้โหขยับทีแม่งโดนต่อทีโดนขยับทีโดนต่อทีโล่หายหมดเลยไอ้บ้ามาตรงนี้ไล่ ulti จากยุงแดงครับโอ้โหแม่งไล่ ulti มาตรงนี้ ใส่ตัวของกลยุทธ์ไล่ ulti ให้กับทีมปีศาจนะท่านผู้ชมโอ้โหแล้วตอนนี้ไล่ปาดหน้าเค้กปั๊บมาหนึ่งทีโอ้โห เอาแล้วท่านผู้ชมครับตรงนี้เฟสที่2ครับท่านผู้ชมมาตรงนี้ครับโล่ขึ้นกันแล้ว2ตัวแล้วราชาซีฟู้ดต่อยยำมาโอ้โห 1,500 ล้านครับโอ้โล่หายหมดหายหมดเลยครับ 1,500 ล้านครับโอ้จังหวะนี่อ่ะ โอ้แล้วดูครับมาตรงนี้ขยับแล้วกูแหลกเลยอ่ะโอ้โห แม่ง damage โล่ขึ้น damage แม่งพุ่งกันกระจุยกระจายกูจะบ้าตรงนี้ Roy โดนสวนมาแล้วครับ2ตัวละครครับ มีโล่ขึ้นแล้วก็ซีฟู้ดไล่ต่อยหน้ามาหนึ่งทีโอ้โห โล่ขึ้นกันหมดนะโอ้โหแล้วโล่ burn burn ไป burn ครับมาตรงนี้ burn โล่กันทิ้งกันกระจุยกระจายครับ โอ้โห meta แล้วดาบแทงตำตีนมาโอ้โห Roy ยืนได้อยู่ครับค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงในรอบชิงชนะเลิศครับทางฝั่ง Roy ครับโอ้โหเจอ damage แบบนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ยทำไมมันกัดแรงกันขนาดนี้วะไม่ขยับเลยแล้วมึงดูระเบิด damage โล่ขึ้นระเบิด damage โล่ขึ้นระเบิด damage โล่ขึ้นโอ้โห ฟูกิแม่งจะโหดอะไรขนาดนั้นครับโอ้โหแม่งแล้วตรงนี้ดาบตำตีนมา เนี่ยทางฝั่งของซอมบี้แมนนี่ไม่ได้ใช้ ulti แล้วนะขึ้นมาโดนพายุกัดครับ โอ้จังหวะนี่ครับโอ้โห phase ที่2แล้วก็ขึ้นมาโอ้ยขยับทีโดนต่อทีขยับทีโดนต่อทีครับโอ้โหเขาจ้องจะเล่นคุณอยู่ฮะ โอ้แม่งโคตรจะเดือดมาตรงนี้หินทุบหน้าทางฝั่งโกยซือไม่ได้ใช้อะไรครับ phase ที่3ต่อมาครับซอมบี้แมนของ Roy เปิดมาก่อนมาครับยังได้ขยับอยู่ของซอมบี้แมนซอมบี้แมนได้ขยับอยู่ได้ขยับอยู่ไล่ปาดหน้าเค้ก ล้างโลมาแล้วก็แลนตีจากทางฝั่งของโกยซือปึ๊บอะ แลนตีจากฝั่งโกยซือครับแล้วก็ยุงปาดหน้ามาปาดลบโล่มาครับจังหวะนี้ timing ดี timing ดีครับทางฝั่งนั้นปาดขึ้นเข้าไป นะครับปาดขึ้นไปครับตรงนี้ไล่ ulti จากปีศาจครับแล้วก็ขึ้นมาโดนระเบิดขึ้นมาโดนระเบิดขึ้นมาโดนระเบิดแบบดิจิตอลดิจิตอลระเบิดแบบดิจิตอลโอ้โหดูว่าตรงนี้ขึ้นมาโดนระเบิดขึ้นมาโดนระเบิดโอ้โหโล่หายโดนระเบิดแตกโอ้โหฟูบุกิฟังไม่ได้เล่นครับ โอ้ยแม่งขึ้นมาหายเฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาหายใจเฮ้ยตายเว้ยโอ้โหเรียบร้อยครับ แม่ damage กัดกร่อนนี่มันอะไรกันก็เนี่ยแม่ meta ฮาคิราชันชัดๆครับโอ้โหแม่งดูมองหน้ามองตาอยู่ที่สลบเป็นลมฮะเป็นลมแดดลมลมพับครับโอ้โหดูเป็นลมลมพับเลยเหมือนเมาแดดครับโอ้โหอาการไม่ค่อยดีขอยาดมหงไทยหน่อยมันใช่หรือเปล่ากันเนี่ย meta นี้นี่โอ้โหแม่งโคตรจะแรงโอ้มันจะกัดแรงอะไรขนาดนั้นครับแล้วฟูโกยสืบบอกเฮ้ยมาอะไรกูเว้ยโอ้โหดูตัวสุดท้ายครับ แม่โล่ขึ้นแล้วถึง turn กูโดนกัดแล้วมาตรงนี้ลบโล่อีกซอมบี้แมนลบโล่โอ้โหลบโล่ทิ้งลบโล่ทิ้งโกยสืบบอกไอ้ลบโล่กูทำไมไอ้เหี้ยปายุมันกัดกูแล้วเว้ยนี่ลบโล่กู มาตรงนี้โอ้โหเดินปาดหน้าปาด ปาด2 damage แต่กัดก่อนแม่งแรงจริงปาบแตกเลยเรียบร้อยกูว่าแล้วนะครับก็ปิดเกมไปนะครับโดนพลังกัดกร่อนฟูบุกิแม่งโหดจริงๆครับนี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำไม Roy ครับปั้นฟูบุกิ6ดาว5ดาวม่วงครับสำหรับ meta ฟูบุกิในเดือนนี้นะครับโอ้โหแม่งเดือดจริงนะครับแม่งกัดกร่อนแบบฮาคิราชันครับโอ้โหแรงจริงๆครับ